สวัสดีทุกทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้ผมขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวต่างประเทศดังต่อไปนี้ ออตตาวา แคนาดาประกาศเมื่อวันพุธว่าจะจัดหาแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารใหม่มูลค่า สามสิบสี่จุดศูนย์หก ล้านดอลลาร์เพื่อช่วยเหลือยูเครนในการต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซีย รวมถึงกระสุนใหม่ปืนใหญ่อุปกรณ์สื่อสารเสื้อผ้ากันหนาว และกล้องโดรนเผยแพร่โดยสำนักข่าว เอ เอฟ พี เมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบสาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของแคนาดาอนีตา อนันต์ได้ประกาศแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารซึ่งจะเพิ่มไปยังอุปกรณ์และอาวุธทางทหารรวมมูลค่า สี่ร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ล้านดอลลาร์จากแคนาดา บริจาคหรือมอบให้แก่ยูเครนตั้งแต่รัสเซียเปิดตัวการบุกรุกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์กว่า ห้าสิบ ประเทศทางตะวันตกได้พบปะกันเมื่อวันพุธเพื่อมอบอาวุธเพิ่มเติมให้กับเคียฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ หลังจากที่รัสเซียเปิดฉากโจมตีด้วยขีปนาวุธที่ร้ายแรงต่อยูเครน การโจมตีของรัสเซียโดยใช้ขีปนาวุธมากกว่า หนึ่งร้อย ลูกได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย ยี่สิบหก รายทั่วประเทศยูเครนตั้งแต่วันจันทร์ที่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียสั่งให้ตอบโต้เหตุระเบิดบนสะพานไครเมีย กล่าวหาว่ายูเครนอยู่เบื้องหลังแพ็กเกจความช่วยเหลือทางการทหารล่าสุดของแคนาดารวม สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สำหรับปืนใหญ่ เอ็น เอ ที โอ มาตรฐาน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร รวมถึงอุปกรณ์เสริมอื่นๆที่เข้ากันได้กับระบบปืนใหญ่ฮาวิต เอ็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นอกจากนี้มูลค่าเกือบ สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สำหรับเสื้อผ้าฤดูหนาวและโดรนรวม สี่แสน ชุดมูลค่ากว่า สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ขอขอบคุณลาก่อน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง